ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ คิมขอแนะนำร้านพี่แทน Ralyn Shop รับซื้อฝากขายผ่านกลาง ID เกม PUBG Mobile เป็นช่องทาง YouTube สายตรงสำหรับขาย ID เกมโดยเฉพาะคนติดตามเกือบ 30,000 คน ฝากขายออกไวได้ราคาดี สามารถเข้าไปเลือกซื้อได้ทั้งในช่องทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Ralyn Shop นะครับสำหรับรายละเอียดนะครับ ใครที่อยากขายหรือว่าฝากขายสามารถติดต่อได้ที่เพจ Ralyn Shop นะครับระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับเพจจริงคนติดตาม 16,000 กว่าคนนะครับแล้วก็ทางร้านเปิดขาย UC เกม PUBG Mobile นะครับเติมไวปลอดภัยแล้วก็ราคาถูกมากนะครับเครดิตเยอะมากๆเลยนะครับเพียงแค่ใช้เลข ID ก็สามารถเติมได้ทั่วโลกนะครับแอดไลน์ไปที่ @Ralyn Shop นะครับแล้วก็อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับผมยังไงคิมฝากอุดหนุนสปอนเซอร์ใหม่ของช่องด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากติดอินเทอร์เน็ตนะครับคิมแนะนำเป็นเน็ต True Super Fiber นะครับผมจะมี QR code อยู่ตรงมุมขวาล่างของจอนะครับแล้วก็อย่าลืมบอกด้วยนะครับว่ามาจาก OR96 นะครับลิเป้ ช่อง YouTube เขา
มีไหมพี่
อุ้ย ลงบ้านคู่ดีกว่านะมัวแต่มองหน้าจอ มีหนึ่งตี้อยู่ซ้ายมือ
I need a weapon.
ได้ยินครับได้ยิน เฮ้ยเฮ้ย
ในบ้านชั้นสองชั้นหนึ่งชั้นสอง
บอทหรือเปล่า
ออกซ้ายไปแล้ว อุ้ยอุ้ยเน็ก ซ้ายน็อกหนึ่ง ผมว่าขึ้นได้นะสวย กี่คนนะ น็อกสอง สามได้หนึ่ง
มาแล้วข้างหน้า
คนละตี้ไหมเนี่ย หมดเลยเหรอ เดี๋ยวรอถอยมือถือใหม่ก่อนจะกลับมาเล่นได้เลยได้เลยได้เลย อ้าวศพนี้หายไปไหนแล้ววะอ๋อตายหมดแล้วทีเดียว M4 no scope ไปเลยโอ้ไม่เอาไม่เอา ต้อง OR God อะไรนะ God Holo อุ้ยยิงฝั่งนู้นนะน่ะไอ้ดอปอะ แต่ว่าฝั่งนู้นอยู่นอกวงดักได้ ข้างหน้ามีคนหน้ามีคนหน้ามีคนโอ้เต็มเลย สวย สวย ชาร์จได้ชาร์จได้ ซ้ายมือ โอ้โห ซ้ำเลยว่ะ
สวย
ซ้ำเลยว่ะ
อย่างว่า
ผมแนกไปไหนกี่
แม็กอยู่คนละฟัง แม็กอยู่ขวามือ
เรียบร้อยเลยครับจังหวะนี้ รอไปฮะคนเหลือไม่เยอะฮะ <laughs> เรียบร้อยเลย
เล่นน้อยคอยนานครับ
สองตัว ยิงปุ๊บซ้ำปั๊บเลย รอจากว้าแล้วก็ซ้ำห้องไม่ธรรมดา
บอกก็ฮู้ว่าบ่มีชีวิตรอดแล้วก็แบบ หัน OR96 กะ
เฮ้ยเอาว่ะ
<laughs> หันแม็กฟิลิปเป้อะ
น่าจะมีคนข้ามมาแล้วหรือเปล่า ว่ายน้ำตึมน่าจะ เฮ้ยนู่นนู่นนู่น แตก มันเห็นมันบั๊กอะ อุ้ย สุดจอมันไม่เห็นอ่ะเฮ้ยมีรถถังลงตู้ด้วยฝั่งนู้นน่ะทุกคน โดน โดน
มาก
โดน เห็นรถถังลงตู้ ยิงสไนอย่างมันไม่โดนสักเม็ดอะ โดน เฮ้ยเขาบอกนอกวงกันว่ะทุกคน เรียบร้อยนะท่านผมรอสเปรย์แล้วนะท่าน อุ้ยหลังเข้า
ต่างนี้ ตึกสาม
อุ้ยฝั่งนี้หาย หลังนี่คือในบูทแคมป์เหรอ
ตึกสาม
ตึกสามฝั่งไหนฝั่งหน้าเหรอ เออสวย ตายเลยเหรอ
อ๋อบอท อันนี้บอท
เฮ้ยฝั่งนู้นหายเลยอะสาบศูนย์ บุคคลสาบศูนย์ เจอแล้ว ขับรถถังมาครับเขาขับรถถังมา อุ้ยอุ้ยทำไมยิงอะ สวย
พลาดแล้วนะ
โหโคตรเยอะ ฝั่งนู้นก็รถถังฝั่งนี้ก็คน ไม่รู้จะยิงตรงไหนก่อนโอ้นอกวงอีกต่างหาก เอาเรื่องจัดจัด อ๋อชั้นสอง
โกดังก็มี โกดังก็มีนะ
หึดังไหน
ตึกสามมีสองคน
ดังซ้ายเหรอ
โกดังซ้าย อืม
โอเค ต้องวิ่งอ่ะเขาต้องวิ่งอ้อมเขาอ่ะแล้วก็ไปก่อนอ่ะ
ก็ได้นะ มันนอกวงอ่ะ กับไอ้ดันเข้าหน้านี่เลยฮะมีสมอง
บ่ได้บ่ได้บ่ได้เข้าบ่ได้ อ้อมอ้อมมามามา อุ้ยอ้อมก็โล่งมิ
นี่ว่ามากองนี่วะ แต่สโมก
Marked a location.
ตั้งไหนบ่ได้เลยอ่ะตอนเนี้ย
เอาขวามาเอาขวามา
แตกหนึ่งชั้นสาม
เอาขวามา
ไปเลยข้ามไปก่อนเลย ข้ามไปแล้วข้ามไปแล้วข้ามไปแล้ว กดดังซ้ายมีว่ะ น็อกสามน็อกสาม
วงมาแล้ว
เอ้าโดนนะ
ไก่เจมมาโดนตัวไก่อะ
โอเค
ยาวยาผม
หาตรงกองดิกองมีอยู่สองกองอ่ะเห็นปะ กองลุมเอาเลยเดี๋ยวเอากองบน เหลืออีกคนนึงนะตี้เนี้ย
ต้องมาแล้ว ลงมา
ได้เยอะ
ตอนนี้สละ คานะฮะ จับ M4 เต็มระบบ ตีนี้หมดครับตีนี้หมด ตีเดียวกันตีเดียวกัน โอ้โหวงยังไงเนี่ย
วงนี้
วงสุดยอด เฮ้ยมีรถกระบะอยู่แต่ว่าไม่น่าจะขับก็ได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห มันมารอด โอ้โหไม่รอดอีกแล้ว โดนดักก่อนนะดิ อย่างโล่งอ่ะวิ่งมา โอ้ไม่ทันจริงๆเรียบร้อยเลย ใครชอบฝากกดไลค์ด้วยนะครับ กด love ได้ไหมกด love ได้ครับสวัสดีพี่ปริญญาด้วยนะครับ อย่างชอบเลยตีนี้ ดัก ดักดัก แน็กหรือเปล่าใช่แน็กเฮลเทลเกอร์ใช่แน็กเฮลเทลเกอร์เออโหเวลินคิมลืมฉายาแน็กเฮลเทลเกอร์ไปแล้วเนี่ย
เอาโดนลาดนะ
จังหวะนี้แน็กเฮลเทลเกอร์กลับมาแล้วนะทุกคน
โอเคเดี๋ยวโอเค อย่าไปยองครับอย่าไปยอง
เขาเหมือนจะได้ยินเสียงศัตรู เรียบร้อยครับแตกครับผมจังหวะนี้ขวามืออีกหนึ่งคน
อืม
สองคนครับมาดูกันว่าเขาจะทำยังไง
อ้าว
M4 กระสุน100 เม็ด นี่ครับผม
อืม
จังหวะนี้ไม่ได้กินเขาหรอกครับต้องเจอแน็กเฮลเทลเกอร์ไป
<laughs>
เหลือคนสุดท้ายครับ
เออ
ตีนี้น่าจะดึงกันอยู่ในบ้านนะสองคน มาดูความพริ้วแล้วก็ความแพรวๆของวงการ PUBG Mobile นะผมทุกคนแน็กฟิลิเป้ครับ เอ้ยไม่ใช่แน็กเฮลเทลเกอร์ครับผม
อะไรเงี้ยโอเค
<laughs> อย่างเอาบอกเลยภาครอบนี้
จังหวะนี้เน็ตหลุดหรือเปล่าครับ <laughs> นี่ยัง
เฮ้ยขอโยกเขาจังหวะนี้เอวเขาพริ้วครับผมจังหวะนี้นึกว่างูโผล่ออกมาจากหน้าจอนะครับ
เออ เออ
สวัสดีคนตาย สวัสดีคนตาย
เออสวัสดีครับผม
คนตาย
เฮ้ยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ เสียงหล่อจังเลยครับ
เออผมคุยอยู่ในโอ่งครับผมตอนนี้ผมเล่นอยู่ในโอ่งครับ อื
<laughs>
ม <laughs>
คุณในโอ่งก็ได้เหรอเพื่อน
ใช่แล้วครับผมอยู่ในโอ่งครับ
เพื่อนอยู่ไหน
อยู่ตรงข้ามบ้านของคุณเลยครับจังหวะนี้ คนอยู่ในบ้านสองคนใช่ไหมครับ เพื่อนผมกำลังเอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวาอยู่จังหวะนี้เอวยังกับงูครับตอนนี้
อ๋อ อืม อืมท่านเหลือกี่คนนะ
สองคนครับ
เพื่อนรอดอยู่คนเดียวครับจังหวะนี้
ใช่ครับ
<laughs> ผมแห้งหมดแล้วครับ
อ๋อเหรอเหลือคนเดียวเหรอ
ผมโดน ผมโดนดักยิงฮะเมื่อกี้ เนี่ยใครปาระเบิดมาโอ้โหไม่เอาไม่เอาอย่าเล่นอย่าเล่นอย่างนี้อย่าเล่นอย่างนี้
อืม ที่รักที่รักปาระเบิดอะไรเงี้ย
เรามาจับเรามาจับ
อือหือ
เรามาจับเรามาจับมือกันดีกว่านะ
เราเล่น อ่าเรามาจับมือกันดีกว่า
อืม จับอย่างอื่นได้ไหมครับ
จะจับอะไรคะเพื่อนจับอะไรจับอะไรเพื่อนต้องเล่นเพื่อนต้องเล่น
เออ
เฮ้ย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  แตกหนึ่งสวยไปสวยอ๋อยังไม่โดนยังไม่ยิงยังไม่ยิง
โดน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 แล้วโดนระเบิดโดนแล้วโดน แล้วอะโดนแล้ว
ใช่ <laughs> เสียงน่ารัก
เอาเรามาจับมือกันดีกว่า
แชร์ไปในกลุ่มสล็อตสี่กลุ่ม
ในตี้มีผู้หญิงด้วยนะอย่ายิงนะ แหน่
ไม่ได้ครับผมไม่ใช่เกมปลูกผักครับจังหวะนี้
ผู้หญิงน็อกแล้วเห็นไหม
เราจะมาสามัคคีกันตอนนี้ไม่ได้ฮะเราคือศัตรูกันนะครับผม
<laughs> โอเคทำไมล่ะโอ้
เอียงวะ โอ้
จะน็อกแล้ว
จับคนเลย
เน็กเทลเทเกอร์
จับคน คนสุพรรณหรือเปล่า ต้องถามก่อนว่าคุณเธอเนี่ยเป็นคนสุพรรณหรือเปล่า
เอ้า คนตายไปไหนแล้ว
ดูแบบเสียงเหน่อๆนะจังหวะนี้
ไม่เหนื่อยครับไม่ได้เหนื่อยครับ
ไม่ได้เน่อใช่ไหมครับ
ไม่ฮะไม่ได้เหนื่อยครับ
อืม
บาเดเนอร์บาเดเนอร์
สวัสดีครับคนตาย
นู่นฮะนู่นฮะ
สวัสดีครับคนตาย
อืม
มันลอดไปตามปุ้นแล้วมันลอดไปตามปุ้นแล้วเห็นบอ
บ่เห็นบ่เห็น
อันนี้คนที่ไหนครับ <laughs> อันนี้คนที่ไหนครับเนี่ย
<laughs>
คนทุกตีอะบอกเลย
เออ
ทุกตีเลยครับ
แม่นครับคนทุกตีครับจังหวะนี้
อืม
แตกหนึ่งครับสวยพี่สวย
อืมเน็กเทลเทเกอร์ครับผม
อ่านชื่อไว้ครับ
สำเนียงอย่างนี้ภาษาใต้แน่เลย ไม่หรอกครับ
ผมคนอีสานนะครับผม
ไม่เหรอ คนอีสานติ อืม
อีสานอีสานแต่อูเหนือแป่นเลยอะครับ
อืม
<laughs>
อาจจะมีปลาแรดพองขอสมาอภัยด้วยนะครับ
ถ้าตอนเหนือวันละคำก็มา
เฮ้ยในบ้านอ่ะในบ้านอ่ะระวังไว้เน็ตอ่ะเน็ตอ่ะเออ
อ้าวไม่ไม่ไม่
ง้างก่อนอ่ะ
มาเหอะเน็ตไม้โดนครับเน็ตไม้โดนแค่นั้นแหละ
ง้างก่อนอ่ะ
เนี่ยมาให้โดนนี่
เน็ต
เรียบร้อยครับผมเลือดครึ่งหลอดครับจังหวะ
มาโดนนี่มาให้โดน
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ดี
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ไม่โดน
ก็มาดีครับก็มาดีครับเดี๋ยวเจอเน็กเฮลเทเกอร์ครับมาดีครับ
<laughs>
แน่จริงเข้ามาครับแน่จริงเข้ามาครับ
เออ
เพื่อนคุณเหรอครับจะสู้เพื่อนผมอ๋อ
แน่จริงเข้ามาครับ
ผมง้างผม
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าวอันนี้ไม่ใช่ผมครับอันนี้
อ้าวอ้าว
ยิงผู้หญิงทำไมอื
อ้าวเรียบร้อย
อตายหมดตี
นี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหมผู้หญิงนี่ใช่ไหมอืม ต้องซ้ำยิงกล่องยิงกล่องยิงกล่องอ๋อหยอกหยอกหยอก
อย่า
ไม่เอาใช่ไหม เป็นไงเหลือ2-1จังหวะนี้ นี่เป็นไง หมดตีไปเลย <laughs> อย่างมัน <laughs> เสียงผ้าโดยคิมพันธมิตรใช่ไหมโอ้โห อย่างเอามาบอกเลยช็อตนี้